เมนูวันหยุดนะคะ วันนี้ก็จะเป็น กุ้ง ย่างจ้ะย่างกุ้งนะคะ ทุกคน ย่างกุ้งแสนอร่อยจ้ะ วันนี้ ดูสิคะมารับชมเลยนะคะ วันนี้อาหารเช้า ย่างกุ้ง อ่า กำลังย่างเหลืองอร่ามงามตาเลยจ้า อันนี้เราก็ย่างกุ้งนะคะ ทุกคน เหลืองกำลังเหลืองพอกินแล้ว เนี่ยจ้ะทุกคน มาดูกัน ไม่มีที่วางซะแล้ว ไม่มีที่วางซะแล้ว เอาลงเลยค่ะระวังมันหล่นนะคะ ร้อนๆ ตำส้มตำไปได้ตำส้มตำวันนี้ จะตำถั่วนะคะ ทุกคนตำถั่ว อาหารเช้าวันนี้นะคะตำถั่วนะคะ ตำถั่ว แล้วก็ย่างกุ้งค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีไส้ย่างจ้ะทุกคน หมูย่างไส้ย่างจ้ะอันนี้ยังเพิ่งหมัก อันนี้หมักอยู่นะคะ ยังไม่ได้ย่างค่ะ แล้วก็จะย่างกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเราถึงจะ มาย่างหมูนะคะ ทุกคนนี่เมนูวันนี้เราก็มีถั่วอ่าถั่วฝักยาวกำหนึ่ง เราก็จะตำเป็นน้ำ อ่ากินกับ ย่างหมูย่างกุ้งกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะอันนี้เราก็ใส่ กุ้ง ก็มีไฟแล้วก็เราก็ใส่กุ้งเรียงกันนะคะ ทุกคน โดยพ่อผู้บ้านพ่อบ้านผู้ชำนาญงาน ค่ะ ตามเคยจ้ะ พ่อบ้านแม่บ้าน two in one ค่ะ two in one นะคะ นะคะจัดเรียง อ่า กุ้งให้สวยๆ อ่าไม่สวยก็ได้มั้ง อืม นี่นะคะเราก็จะ เอาขึ้นให้หมดเลย ทำสองครั้งนะคะเมื่อวานนี้ไปตลาดก็ซื้อมาโลหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำ นะคะนี่นะคะเราก็จะทำการย่างกุ้ง ตำถั่ว อาหารเช้าง่ายๆของเราวันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะพ่อ ก็บรรยากาศใต้ต้นไม้ตอนเช้าๆก็เย็นสบายค่ะ นี่ค่ะ เอาเข้าไปเลยย่างเลยนะคะ นี่แหละค่ะ กำลังย่างเลยนะคะทุกคน อร่อยอร่อยนะคะ เช้านี้ บรรยากาศเย็นสบาย อากาศยังไม่ร้อนนะคะ ทุกคน อากาศยังไม่ร้อน เราจะย่างกุ้งกัน ย่างกุ้งย่างหมู แล้วก็ตำถั่วกันนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ย่าง ยังไม่ย่างเสร็จนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ